ผัวข้าจะต้องไม่ใฝ่ต่ำไปคว้าทาสในเรือนมาเป็นเมียไม่เลือกหน้า
เรื่องงานฉันจะสู้แกไม่ได้แต่ในเรื่องรักๆใคร่ๆฉันไม่เป็นรองแกหรอกเว้ย นางตลับ
กูจะต้องกำจัดอีบ่าวทุกตัวที่เข้าใกล้ผัวกู
คุณมนัสวางยาบ่าวแล้วก็ปลุกปั้มบ่าวเจ้าค่ะ
สลับมันท้องได้มันก็ต้องแทงได้เหมือนกัน
พี่มาโนชเป็นห่วงตลับมากกว่าสามีของตลับซะอีกนะคะ
บ่าวเป็นคนบอกให้คุณมนัสเจียดเวลาไปดูแลคุณหนูบ้างจะได้ไม่ตรอมใจตายเพราะล้างผัว
ตลับ ที่มึงออกหน้าโกรธขนาดนี้
ก็เพราะลูกในท้องของนางตลับมันเป็นลูกของมึง
เมียผมคือบุญเรือนและผมไม่เคยคิดจะรักใครอย่ามาดูถูกกัน
ลูกในท้องมึงก็ลูกชู้
ระวังให้ดีเถอะคุณใส่มนต์ดำที่คุณหนูทำมันจะย้อนกลับเข้าตัว
ลูกของพี่มนัสต้องเกิดจากกูคนเดียวเท่านั้น
เลือดกากี ชมเต็มอิ่ม 2 ช่วงเวลา ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี 6 โมงเย็นและ 4 ทุ่ม 15 นาที เริ่ม 24 กรกฎาคมนี้